ค่ะ15ต่อเลยค่ะคุณลูกค้า Honda City City คันนี้ตัว S ค่ะ i v Tech รถปี 10 จะปี 10 นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะกินธรรมดาค่ะ 1,500 ซีซีรายละเอียดต่างๆตามรายการระบุแจ้งนะตรวจสอบและพิจารณาได้เลยนะคะมีค่าคุณมีค่าใช้จ่ายตามแจ้งพิจารณาตรวจสอบกันได้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 80,000 บาท 80,000 เท่านั้นเลยรับได้เปิดราคาใส่ราคาให้คนสดได้เลย 80,000 บาท รับไหมราคานี้หนึ่งท่านน่ารักขอบคุณมากค่ะได้มากกว่าที่ค่ะราคามาได้ 80,000 บาท ลูกค้าหน้าหลานสู้ต่อไปต่อคนต่อราคาค่ะ 80,000 บาท 80,000 บาท นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งค่ะ
80,000 บาท นับสองค่ะ
นับสองค่ะ
80,000 บาท ลูกค้าที่ลานประมูลนะคะ ยืนอยู่ใส่หมวกมีท่านไหนจะสู้ราคาเรียนเชิญ 2,000 ออนไลน์คู่แข่งมี
ออนไลน์ค่ะ
82,000 ราคาออนไลน์ 82,000 82,000 นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่งค่ะเปลี่ยนค่ะ
82,000 4,000 หน้าลานนะคะ ราคาสู้ที่หน้าลาน 84,000 6,000 ราคาออนไลน์ค่ะ 86,000 ลูกค้าออนไลน์ 86,000 86,000 นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
86,000 นับสอง
นับสองเปลี่ยนค่ะ
86,800 ราคาหน้าลาน 88,000 แล้ว ราคานี้นะคะ 90,000 ได้รีบกดเข้ามาค่ะออนไลน์ 88,000 หน้าลาน 88,000 นับหนึ่ง 88,000 นับสอง 88,000 บาท
นับหนึ่งค่ะนับสอง
ลูกค้าที่ลานประมูลใส่หมวกนะคะ 88,000 บาท นับสามขายค่ะ
ตกลงขายหน้าลานประมูลค่ะ 88,000 บาทค่ะ 1555 ขอบคุณค่ะ 1555 ค่ะบริษัท88,000 บาทนะคะหน้าลานขอบคุณมากค่ะ